สวัสดีครับคุณผู้ชมสวัสดี FC ทุกท่านนะครับที่ติดตาม Channel RD Used Car นะครับวันนี้ผมมาอยู่ที่ Good Car นะครับนะ Good Car ขงเบ้งนะครับ นะเสรีไทย 90 นะครับ นะวันนี้นะครับผมจะมารีวิวอีกหนึ่งคันนะสำหรับรถ นะฮะ Eco Car นะฮะ จะเป็นรถสายประหยัดนะครับนะใช้งานภายในเมืองนะฮะคันนี้ตอบโจทย์ได้เลยนะกับเครื่องแค่ 1,200 ลิตรนะครับโดยประมาณนะฮะพบกับตัว Suzuki Swift นะครับ 1.2 ตัวรุ่น GL คันนี้เกียร์ออโต้นะครับนะปี 2016 คันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์เบนซิน4สูบ Duo Jet CVT นะครับให้กำลังแรงม้าอยู่ที่ 83 แรงม้านะครับ คันนี้ก็เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 เท่านั้นเองนะฮะ คันนี้ราคาขายอยู่ที่ 295,000 บาทนะครับ 295,000 บาทเท่านั้นเองนะครับผ่อน 5,000 นะครับสวยๆแบบนี้ผ่อน 5,000 เองนะฮะ นะครับ รายละเอียดของคันนี้มาพร้อมในเรื่องของกระจังหน้ารังผึ้งสีดำแบบนี้นะครับสวยๆเลยนะรังผึ้งสีดำนะครับเนาะ ในส่วนของตัวโลโก้เองจะเป็นโครเมียมนะครับนะ Suzuki โลโก้ใหญ่ๆนะครับ ไฟคู่หน้าจะเป็นไฮโลเจนนะครับนะไฟก็ขัดให้เรียบร้อยไม่มีรอยขีดข่วนนะครับ นะคันนี้ยังไม่มีในส่วนของไฟตัดหมอกนะ สวยๆแบบนี้ในส่วนของกระโปรงหน้านะครับสีแดงนะครับนะสีแดงอย่างนี้เลยนะครับนะด้านซ้ายก็เหมือนกันสวยแบบนี้ในส่วนของด้านข้างนะครับนะสีสันสวยงามไม่มีรอยบุบนะครับสำหรับคันนี้นะไม่มีรอยบุบนะครับไม่มีประวัติการชนหนักชนเบาตัดต่อ modify จมน้ำอย่างแน่นอน ในส่วนของล้อนะครับคันนี้เป็นล้อแม็กนะครับเป็นล้อแม็กแต่งสวยเลยนะเป็นล้อแม็กสีดำนะ two-tone ปัดเงานะฮะเป็นล้อแม็ก5รูนะครับดิสเบรกคู่หน้านะได้ยางของ Continental นะฮะขอบ 15 นะครับสำหรับยางคันนี้นะฮะ สวยแบบนี้เลยนะครับนะ ปียางปี 21 นะครับนะใช้งานอีกได้หลายอีกหลายหมื่นโลนะฮะ นะครับยางคุณภาพก็ยังใช้งานอยู่นะครับ 80% 90% นะครับดอกยางเหลือๆนะครับซุ้มล้อภายในนะครับเดิมนะซุ้มล้อภายในเดิมจากโรงงานหัวน็อตไม่ขยับอยู่นะครับนะในส่วนของด้านข้างนะครับติดไฟเลี้ยวแล้วก็โลโก้ VVT นะครับเป็นเครื่องยนต์ VVT ด้วยนะฮะ นะครับด้านข้างสวยแบบนี้เลยนะฮะ ในส่วนกระจกมองข้างนะครับนะกระจกมองข้างยังไม่มีไฟเลี้ยวเพราะไฟเลี้ยวติดตั้งข้างนี้ตรงนี้ไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะแต่ว่ากระจกมองข้างคันนี้นะครับนะพิเศษหน่อยนะฮะก็คือพับปิดไฟฟ้าปรับมุมมองเป็นฟ้าหมดนะครับ ในส่วนของกระจกด้านหน้านะครับติดฟิล์มรอบคันนะคันนี้ก็ลูกค้าก็ไม่ต้องไปติดเพิ่มเลยนะครับเพราะว่าคันนี้ติดให้เรียบร้อยนะครับในส่วนของหลังคาสวยๆแบบนี้นะครับไม่มีอะไรเลยคือปวดไม่มีในส่วนของ นะขี้นกต่างๆไม่มีนะสวยๆแบบนี้ นะด้านข้างก็มีกันสาดติดให้นะครับ นะกระจกเดิมจากโรงงานนะคันนี้นะกระจกเดิมจากโรงงานนะครับมีตัวโลโก้นะครับของทาง Suzuki อย่างชัดเจนนะครับในส่วนที่มือจับเองจะเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับมือจับเนาะ นะครับสีเดียวกับตัวรถนั่นเอง เนาะแล้วก็มีปุ่มนะครับเปิดปิดล็อกอัตโนมัติของตัวรถนั่นเองนะครับ ในส่วนของภายในนะครับเราดูไปในภายในคันนี้นะฮะภายในก็จะเป็นเบาะหนังนะเดิมตะเข็บด้ายแดงนะครับนะ เป็นปรับมือทั้งสองฝั่งเลยนะครับสวยๆเลยนะฮะ นะเรามาดูในส่วนของโครงสร้างกันก่อนเลยนะครับนะโครงสร้างเสาบีนะครับ หัวน็อตไม่ขยับนะคันนี้หัวน็อตยังเดิมอยู่นะฮะนะ แล้วก็สติกเกอร์นะครับบอกลมยางนะน็อตไม่ขยับเลยนะครับ คันนี้เสาบีก็ยังเป็นเสาจากโรงงานนะฮะไม่มีการประวัติการชนจากด้านข้างเลยนะครับ นะในส่วนของเม็ดอาร์ตนะครับเรามาดูเม็ดอาร์ตกันนะฮะ เม็ดอาร์ตโครงสร้างยังเป็นเม็ดอาร์ตเดิมอยู่นะครับ ถัดมาเรามาดูในส่วนของด้านข้างตรงนี้นะฮะเป็นหัวน็อตที่ยึดบานประตูนะครับนะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะครับนะ QC ยังติดอยู่นะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะครับนะด้านล่างก็ พวก สนิมไม่ขึ้นนะฮะไม่ผ่านการจมน้ำอย่างแน่นอนนะฮะ แผ่นประตูนะครับบานใหญ่นะครับนะสีดำแบบนี้ ตรงนี้จะเป็นหนังนะครับ มีอยู่จุดเดียวตรงนี้จะเป็นหนัง ที่เหลือก็จะเป็นพลาสติกแล้วก็มีตัวคิ้วจะเป็นสีเทา นะครับโครงสร้างก็ยังสวยๆอยู่นะครับนะ รอยซีเม็ดอาร์ตหัวน็อตยังเป็นของเดิมจากโรงงานของเขาอยู่ นะครับในส่วนของแผนควบคุมนะครับกระจกหน้าต่างไฟฟ้าออโต้คนขับเซ็นทรัลล็อกที่ล็อกกระจกปรับมุมมองแล้วก็ ปุ่มพับกระจกมองข้ามออโต้ไฟฟ้านั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้นะครับได้ push start นะคันนี้ได้ push start มาแล้วนะครับนะพวงมาลัยแบบ3ก้านแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะ นะครับวิทยุเดิมจากโรงงาน DVD ได้ FM ได้นะครับตรงนี้ นะครับ ในส่วนของแอร์จะเป็นแอร์อนาล็อก4ระดับนะครับเกียร์ CVT นะ คันนี้เกียร์ CVT สวยเลยนะครับนะภายในสวยเลย สะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะฮะคันนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนด้านหลังนะฮะด้านหลังนะฮะกระจกเดิมนะฮะกระจกเดิมทั้งสองบานนะครับนะเดิมๆอยู่นะครับ ด้านหลังก็เดิมเป็นเบาะหนังเหมือนกันนะฮะ เป็นเบาะหนังเดินตะเข็บด้ายแดงนะครับด้านหลังก็3คนนั่งได้นะครับเนาะ เป็นรถเล็กๆใช้ภายใน ครอบครัวนะฮะใช้ไว้ส่งลูกนะฮะหรือไม่ก็ใช้ไว้ไปจ่ายตลาดก็ได้นะครับนะ อากาศร้อนประเทศไทยเนี่ยรถเล็กๆคือตอบโจทย์ได้เลยนะครับประหยัดน้ำมันด้วยนะคันนี้นะครับ นะหัวน็อตไม่ขยับเลยนะครับนะ ไฟอาร์ตเดิมอยู่นะครับเนาะบัตรประตูสวยๆนะครับ นะตรงกลางก็วางแก้วอีก2จุดนะดึงตรงมาก็ ดึงออกมานิดหน่อยก็จะได้อีกแก้วหนึ่งนะครับตรงนี้ นะครับนะเป็นแฮชแบ็กนะครับ5ประตูนะฮะคันนี้เป็นแฮชแบ็ก5ประตูฮะ ล้อหลังนะครับเป็นล้อแม็กนะครับนะ5รูเป็นดัมเบรกหลังดิสเบรกหน้ายาง Continental นะฮะขอบ15นะฮะยางปี2021นะดอกยางยังใช้ได้อยู่นะครับ นะไม่ต้องเปลี่ยนเลยนะสามารถใช้งานได้อีกหลายหมื่นโลได้อีกหลายปี นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับนะด้านหลังสปอยเลอร์เสาอากาศนะครับสปอยเลอร์ไฟเบรกดวงที่3แล้วก็กระจกบานใหญ่ด้านหลังติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะครับพร้อมระบบไฟฟ้านะ ในส่วนของสติ๊กเกอร์ Swift นะครับครบ คันนี้อยู่ครบนะฮะสวยๆแบบนี้เลยนะฮะ ไฟท้ายเป็นหลอดไส้เหมือนกันนะครับทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะฮะเป็นหลอดไส้นะฮะ Swift โลโก้ครบๆนะโลโก้ไม่สูญหายนะครับไม่ฉีกขาดนะครับ นะในส่วนของด้านฝาท้ายนะครับฝาท้ายหลังก็สามารถเปิดจากด้านหลังได้เลย นะครับเรามาดูโครงสร้างกันก่อนเลยนะฮะ ตรงนี้นะครับหัวน็อตยังดีอยู่นะครับนะหัวน็อตก็ยังดีอยู่นะครับ ก็แสดงว่าไฟท้ายก็ยังเป็นของแท้อยู่นะฮะ นะครับรอยอาร์ครางน้ำก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะ นะหัวน็อตยึดฝาท้ายเองนะครับหัวน็อตตรงนี้นะครับ ก็ยังใช้ได้อยู่นะฮะตรงนี้ก็เหมือนกัน โช้คนะครับตรงนี้ก็โช้คใช้ได้นะครับ โช้คยังใช้ง่ายอยู่นะฮะก็หัวน็อตอีกข้างหนึ่งก็ใช้ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ภายในเก็บของนะครับนะภายในเก็บของก็กว้างเลยทีเดียวนะฮะเก็บของก็กระเป๋าก็ใส่ได้นะฮะพวกเสื้อผ้าพวก รองเท้านะฮะอะไรอย่างเงี้ยได้หมดนะฮะ เบาะก็สามารถพับได้นะตรงนี้นะฮะพับได้เลยนะครับ นะมันจะมีตัวดึงอยู่ตรงนี้นะฮะดึงพับได้เลยนะครับ สายดึงนะครับเนาะด้านในก็ เป็นเบาะผ้าเป็นเบาะหนังสวยงามนะด้านหลังก็เป็นผ้ากำมะหยี่อย่างนี้นะฮะตรงนี้ก็เหมือนกันนะฮะ นะ คันนี้ก็มียางอะไหล่ให้นะครับนะอุปกรณ์เครื่องมือแม่แรงอยู่ตรงนี้นะครับยางอะไหล่จะถอดไปทำความสะอาดนะแต่ว่ามียางอะไหล่แน่นอนนะครับไม่ต้องเป็นห่วงนะฮะตรงนี้ ครับผมด้านหลังสวยนะฮะเปิดปิดง่ายนะครับนะไม่โยกนะครับ ยังเป็นคงสภาพโรงงานอยู่นะครับยังคงสภาพโรงงานอยู่ ในส่วนของเชื้อเพลิงนะครับรองรับ E20 นะครับนะคันนี้รองรับ E20 ด้วย นะสวยเลยนะครับ สนใจรถเล็กๆ Eco Car สวยๆประหยัดน้ำมัน20 โลลิตรคันนี้นะครับนะ ผมแนะนำเลยนะฮะกับคันนี้เลยนะ Suzuki Swift 1.2 นะครับรุ่น GL นะเกียร์ออโต้นะครับปี 2016 คันนี้นะครับเนาะ แล้วก็สวยๆแบบนี้นะครับปี 2016 ราคาขาย 295,000 นะครับ 295,000 เท่านั้นเอง นะครับคันนี้ นะสบายๆสวยๆนะผ่อน 5,000 นะ คันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 5,000 4,000 ประมาณนั้นนะ 5,000 4,000 5,000 ประมาณนั้นเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับนะเรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงบ้านเรามี บริการรถส่งนะครับถึงบ้านได้เช่นกันนะครับสวยๆแบบนี้นะฮะ สำหรับห้องเครื่องของเจ้า Suzuki Swift 1.2 รุ่น GL Gear Auto ปี 2016 คันนี้มาพร้อมในเรื่องของตัวเครื่องยนต์นะครับเบนซิน4สูบ VVT นะฮะ แล้วก็เป็นเครื่องยนต์ที่ให้กำลังแรงม้าอยู่ที่100ที่ 83 แรงม้านะครับไม่ถึง100นะฮะคันนี้อยู่ประมาณ 83 แรงม้านะครับนะเครื่องยนต์เดินเรียบเดินสนิทตอนนี้ผมติดเครื่องยนต์อยู่นะครับให้ท่านผู้ชมได้ยินในส่วนของเครื่องยนต์นะครับนะสายพานระบบสายพานต่างๆของเหลวนะอันนี้เราดูแลให้ทั้งหมด นะครับเครื่องยนต์เดินเรียบเดินปกตินะไม่มีสั่นนะเครื่องยนต์นะครับ ในส่วนของเบรกต่างๆ ABS 4 ล้อนะฮะ ทั้งหมดนะครับนะสติกเกอร์ต่างๆครบ นะ รอยคราบน้ำมันเยิ้มนะครับคราบน้ำมันต่างๆไม่มีให้เห็นเลยนะฮะ เครื่องยนต์ยังสภาพดีหัวน็อตยังอยู่ในสภาพดีเยี่ยมนะครับแบตเตอรี่ขนาดใหญ่ของยูวาสะ ด้านในสะอาดสะอ้านเรียบร้อยนะครับคันนี้นะฮะเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับงานนี้ได้เก็บงานในพื้นที่เรียบร้อยนะครับในส่วนของหัวน็อตยึดฝากระโปรงนะครับยังเป็นหัวน็อตเดิมอยู่นะครับไม่มีรอยขยับไม่มีรอยขัน นะครับในส่วนของโครงสร้างด้านข้างนะครับเนาะ ก็ยังอยู่ในสภาพดีอยู่นะครับอยู่สภาพเดิมๆนะ โครงสร้างด้านข้าง แล้วก็โครงสร้างด้านหน้านะครับตรงนี้จะเป็นด้านหน้านะฮะสติกเกอร์ทั้งหมดนะครับแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งนะฮะก็เป็นเช่นกัน น็อตไม่ขยับเลยนะครับนะ ตรงนี้นะฮะ เลขตัวถังรถนะครับนะติดอยู่นะไม่สูญหายนะฮะ แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งหัวน็อตไม่ขยับนะครับนะฝากระโปรงเดิมจากโรงงานนะครับคันนี้ นะครับฝากระโปรงเดิมนะฮะเป็นรอยซีลเดิมอยู่นะครับนะไม่มีขยับเลย นะสวยๆแบบนี้นะครับสวยมากเลยนะคันนี้สีแดงนะฮะรถสีแดงรถสีแดงเป็นสีโรงงานนะครับ นะไม่มีการกลับสีคันนี้บอกเลยนะครับนะชนหนักชนเบาชนด้านหน้าโครงสร้างตัดต่อจมน้ำนะครับหรือ modify ต่อโครงสร้างนะครับคันนี้ไม่มีนะครับเราประกันในเรื่องของตัวโครงสร้างแน่นอนนะทุกคันของเราเราคัดนะครับเราคัดรถคุณภาพเกรด A นะครับนะให้ลูกเพื่อส่งมอบให้กับลูกค้านะครับ นะฮะเดี๋ยวเรามาดูในส่วนภายในนิดนึงนะครับ นะเรามาดูเลขไมล์กันนะครับ คันนี้สตาร์ทนะครับได้ push start เรียบร้อยตอนนี้ติดเครื่องอยู่นะฮะก็เลขไมล์อยู่ที่ 65,000 นะครับ 65,000 นะคันนี้ก็ประหยัดน้ำมัน eco car ด้วยนะครับ นะหน้าปัดด้านหน้าเป็นอนาล็อกนะครับกึ่งดิจิตอล ในส่วนของพวงมาลัยก็โลโก้แอร์แบ็กเรียบร้อยนะครับนะคันนี้ก็ นะก้านก็ ปกตินะฮะ การเปิดไฟเลี้ยวนะครับแล้วก็ไปปัดน้ำฝน ในส่วนของ คอนโซลหน้านะฮะคอนโซลหน้าตรงนี้นะครับจะเป็นพลาสติกตรงนี้ก็เป็นพลาสติกเหมือนกันนะครับ ในส่วนของตรงนี้ก็มีแอร์แบ็กอีกคู่หนึ่งอีกตรงอีกจุดหนึ่งตรงนี้ นะครับในส่วนของตัว วิทยุเองนะครับนะเป็นวิทยุโรงงานนะครับนะ วิทยุโรงงาน นะฟังได้ปกตินะครับนะ FM AM นะในส่วนตรงนี้แล้วก็ DVD นะครับได้ นะครับนะ CD DVD USB นะครับได้หมด นะฮะ แอร์เป็นแอร์อนาล็อกนะครับนะ4ระดับแบบนี้นะฮะ ที่10 USB ตรงนี้อะแดปเตอร์นะฮะ ตรงนี้วางแก้วได้นะครับตรงนี้วางแก้วอีก1จุด เกียร์ CVT แบบนี้นะฮะ เกียร์ CVT แล้วก็ ด้านหลังก็เบรกมือนะครับนะที่เก็บของ คู่มือการใช้งานรถมี book service มีนะฮะคันนี้ ในส่วนของกระจกมองหลังอย่างแบบธรรมดาไม่มีการกรองแสง ที่บังแดดมีกระจกแต่ไม่มีที่ปิดแต่ไม่มีไฟให้นะครับ ฝั่งนี้ไม่มีกระจกมีแค่ที่บังแดดเฉยๆนะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็ไฟส่องภายในนะครับ warm light ใช้งาน นะไฟส่องภายในมีแค่ดวงเดียวอยู่ตรงกลางนะครับไม่มีอยู่ตรงหน้านะฮะ แล้วก็ด้านหลังก็แบบนี้เลยนะครับเบาะหนังสีดำนะ เดินตะเข็บได้แดงนะครับสวยแบบนี้นะครับคันนี้เป็นรุ่น GL นะฮะ สวยเลยนะครับกันสาดติดให้เรียบร้อยนะครับพรบเราดูแลให้นะครับ น้ำมันเครื่องของเหลวทั้งหมดเราดูแลให้ทุกอย่างนะครับก่อนส่งมอบนะครับแล้ว เราจะทำความสะอาดก่อนส่งมอบกับลูกค้าทุกคันนะครับก็ สนใจยังไงกับรุ่น Eco Car รุ่น Hatchback 5 ประตูคันนี้นะครับผมแนะนำนะ ลูกค้าท่านใดนะครับกำลังมองหา แบรนด์นะ ไว้ใช้งานรุ่นแบบนี้สีนี้รุ่นนี้ปีนี้ผมแนะนำคันนี้เลยนะครับ Suzuki Swift 1.2 GL Gear Auto ปี 2016 นะคันนี้ราคาเพียงแค่ 295,000 บาทเลขไมล์ 65,000 เท่านั้นเองนะเลขไมล์ 65,000 ปี 2016 ใช้งานไปแล้ว 6 ปีนะ ครับ นะใช้งานไปแล้ว 6 ปีปีละหมื่นนะครับปีละหมื่น ปีละหมื่นเท่านั้นเองนะครับนะ สนใจคันนี้ติดต่อผมนะครับวังนะครับนะ0621837570นะครับเบอร์ผมนะฮะสามารถที่จะโทรคุยโทรหา หรือจะ add ไลน์ได้หมดนะครับนะ สนใจคันนี้นะสามารถที่จะมาชมรถนะครับทดลองขับกันได้เลยนะครับที่ กู๊ดคาร์ขงเบ้งเสรีไทย 90 นั่นเองนะครับนะฝากกดไลค์กดแชร์นะครับรุ่นนี้ด้วยนะครับนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง YouTube ของผม RD Used Car นะครับหรือลูกค้าที่อยากจะดูคลิปอื่นๆนะที่ไม่ใช่รุ่นนี้ก็สามารถที่กดที่ playlist ได้เลยนะครับนะหรือจะดูในเรื่องของตัวภาพนิ่งนะครับสามารถไปดูที่ แฟนเพจนะครับ RD Used Car นะฮะของผมก็จะมี IG และ TikTok นะชื่อเดียวกันหมดเลยนะครับ RD Used Car นั่นเองนะครับวันนี้นะครับผมวังนะครับขอตัวลาท่านผู้ชมเพียงเท่านี้ก่อนคลิปหน้าจะเป็นคันไหนนะครับติดตามกันได้เลยนะครับสวัสดีครับ